พี่น้องลองดูวันนี้คนสุขที่สุดในดุนยาเราคำนวณไม่ได้หรอกไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะบ้านไม่ว่าจะผู้หญิงอะไรทั้งหมดสิ่งที่เราเห็นมีความสุขเขาจะลืมมันทั้งหมดเวลาเจอกับนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺจะเอาคนที่ลำบากที่สุดในดุนยาออกมาพี่น้องซึ่งเขาเป็นชาวสวรรค์อัลลอฮฺให้เขาสัมผัสจุ่มเขาเรียกเหมือนย้อมนะในสวรรค์หนึ่งครั้งถามชีวิตเจ้าเคยลำบากไหมอยู่ดุนยาเคยลำบากเคยเดือดร้อนเคยลำบากอะไรไหมในตอนเจ้ามีชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเคยลำบากไหมเขาจะบอกอัลลอฮ์ฉันไม่เคยลำบากใดๆเลยยาอัลลอฮ์ลืมหมดความลำบากในดุนยาเวลาเจอสวรรค์ของอัลลอฮ์วันนี้เราจนนะพี่น้องวันนี้เราไม่รวยสบายเหมือนคนอื่นเขาวันนี้พี่น้องบางคนมีสตังค์อย่างบางคนไม่มีตังค์อย่างเงี้ยเห็นก็มีรถบ้านก็มีความสุขเราทำงานเหนื่อยสายตัวแทบขาดพี่น้องเราอยากจะทำงานสบายเหมือนคนอื่นนะพี่น้องอยากมีบ้านให้ลูกอยากมีรถให้ลูกอยากซื้ออะไรต่างๆเราไม่มียาอัลลอฮ์แต่เราละหมาดตลอดเหนื่อยพี่น้องเราพูดได้ทั้งนั้นเลยคนจนเข้าสวรรค์ก่อนอันนั้นเราพูดแต่เวลาอามันใครไม่เคยจนไม่รู้หรอกครับพี่น้องความรู้สึกเวลาเห็นลูกคนอื่นได้กินแล้วลูกเราไม่ได้กินผมเคยเจอพี่น้องมุสลิมะยอมถึงขนาดยอมขโมยของไอ้ลูกทนไม่ได้นางยอมขนาดนั้นแต่ความซอแลของนางขโมยไปนางอยู่ไม่ได้เอามาคืนเจ้าของพี่น้องนี่คืออีมานที่อยู่หัวใจนางแต่ทำไมแม่คนหนึ่งจึงยอมขนาดนั้นผมจึงอยากให้กำลังใจคนจนทุกอย่างเราเหนื่อยเราไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นอดทนนะความเหนื่อยนี่แป๊บเดียวอดทนท่านจะลืมมันทั้งหมดเวลาเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ท่านจะลืมความลำบากเวลาท่านเจอสวรรค์ของอัลลอฮ์ท่านจะลืมทั้งหมดเวลาสวรรค์ถูกเปิดสำหรับท่านท่านจะลืมความเหน็ดเหนื่อยความต่ำต้อยในดุนยาเวลาฮูรุนอีนรอท่านอยู่ท่านจะลืมทั้งหมดเวลามีเสียงข่าวกับท่านอนุญาตให้ท่านเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านจะยุติแล้วยาอัลลอฮ์ฉันไม่เคยเจอความลำบากเลยในชีวิตฉันยาอัลลอฮ์หมดแล้วชีวิตฉันในดุนยาฉันอยู่สวรรค์แล้วยาอัลลอฮ์ลืมหมดแล้วยาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์จบแล้วชีวิตบ่าวของอัลลอฮ์หกสิบปีพี่น้องเจ็ดสิบปีเทียบไม่ได้ครึ่งวันในอาคิเราะห์อดทนแล้ววันหนึ่งเราจะกลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องสำคัญที่สุดขอให้เราพ้นจากนรกให้ได้ทำยังไงก็แล้วแต่เข้าสวรรค์อัลลอฮ์ให้ได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ราคาแพงซอฮาบะห์ยอมแลกมันด้วยชีวิตซอฮาบะห์อินชาอัลลอฮ์เราพยายามนะครับพอพูดถึงตรงนี้ผมอดไม่ได้ที่จะพูดถึงท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซรอฮิมะฮุลลอฮ์หนึ่งในบรรดาคอลิฟะห์ท่านลำบากมากชีวิตของท่านเป็นผู้นำรัฐอิสลามที่ยากจนมากอุมัรบินอับดุลอาซิซพี่น้องที่รักที่มีเกียรติยากจนไม่มีสมบัติพัสถานเหมือนกับคอลิฟะห์ที่มีคนอื่นๆเลยวันหนึ่งพี่น้องที่รักเห็นลูกทานผลไม้แกไปเอาออกจากปากลูกลูกร้องไห้สิพี่น้องชีวิตไม่เคยกินของอร่อยแบบนี้พอได้กินพ่อเอาไปแกะทิ้งเลยร้องไห้กับภรรยาของอุมัรบินอับดุลอาซิซมาบอกกับสามีพี่น้องท่านอามีรุลมุมินีนทำไมท่านเอาผลไม้เอาแอปเปิลนั้นออกจากปากลูกเราลูกเสียใจมากรู้ไหม ในเยอะหนึ่งครอบครัวเราไม่มีตังค์จะซื้อหรอกอาหารแบบนี้มากินอุมัรเอ้ยวันนั้นลูกได้กินทำไมเจ้าออกจากปากอุมัรอุมัรบอกด้วยหัวใจคนเป็นพ่อพี่น้องเธอรู้ไหมช่วงที่ฉันดึงแอปเปิลออกจากปากลูกนั้นนะนะฉันรู้สึกเหมือนกับดึงหัวใจตัวเองออกจากตัววินาทีนั้นเลยสงสารลูกไม่เคยกินของอร่อยอย่างเขาวันนี้มีโอกาสกินกันอร่อยพ่อต้องดึงออกจากปากลูกทำไมอะอุมัรกลัวเป็นทรัพย์ของบัยตุลมาลกลัวเป็นทรัพย์ของกองกลางมุสลิมรักลูกแต่รักห่วงลูกในอาคิเราะห์มากกว่าห่วงลูกบนดุนยาสุดท้ายพ่ออบรมลูกแบบนี้พี่น้องวันที่อุมัรจะตายไม่ได้มีมรดกอะไรจะเต็มที่ให้ลูกอุมัรเรียกลูกเข้ามาทั้งหมดพี่น้องบอกเอาไหมลูกถ้าวันนี้ลูกจะมีสมบัติเยอะแต่พ่อลูกต้องไปนรกแต่ถ้าวันนี้พ่อจากพวกเจ้าไปโดยที่พ่อไม่ได้มีสมบัติอะไรให้พวกเจ้าเลยแต่พ่อเจ้าจะไม่ได้ไปจะได้ไปสวรรค์ลูกทั้งหมดพี่น้องยอมที่จะลำบากดุนยาเพื่อให้พ่อไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ลูกหลานสุริยะเราซอและซอลิฮะแบบนี้เถอะครับยาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ฉะนั้นนะครับพี่น้องดูอาต่ออัลลอฮ์ซอฮาบะห์ทุ่มกับมันทั้งหมดให้พ้นจากนรกให้ได้ท่านทั้งหลายและผมด้วยอย่ามั่นใจในตัวเองวันนี้เราใส่หมวกกระเปียวันนี้เราฟังบรรยายวันนี้เราละหมาดพรุ่งนี้อาจจะดื่มเหล้าก็ได้วันนี้คนดื่มเหล้าพรุ่งนี้เขาอาจจะเข้ามัสยิดก็ได้คนดีอย่าประมาทคนที่พลาดไปแล้วอย่าสิ้นหวัง